อำนาจหากอยู่ในมือผู้ใด คนดีก็อาจเปลี่ยนเป็นคนชั่วได้
จุดจบนางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ สตรีไทยในประวัติศาสตร์เพียงหนึ่งเดียว ที่มีตำแหน่งเทียบเท่ากษัตริย์ แม่หยัวศรีสุดาจันทร์หรือที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ในชื่อท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นเป็นใครมาจากไหน เริ่มจากการชักใยอยู่เบื้องหลัง สู่การก้าวขึ้นนั่งบัลลังก์ จนทำให้พระนางกลายเป็นสตรีเพียงหนึ่งเดียว ที่มีอำนาจสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เพื่ออำนาจ ราคะ และการกอบกู้ราชวงศ์ที่ล่มสลาย พระนางสั่งฆ่าทุกคนที่ขวางทาง แม้กระทั่งลูกชายของพระนางเอง จนได้รับสมญานามว่า นางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ นอกจากนั้น ความลับในเรือนร่างของพระนาง ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ชายผู้ใดที่เข้าใกล้ ต่างต้องยอมสยบแทบเท้าของพระนางนั้นเป็นเช่นไร มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาและฉบับกรุงเก่า บันทึกไว้ว่า ชาติกำเนิดของท้าวศรีสุดาจันทร์ สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อู่ทอง พระนางเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้ารามราชา ที่เสียราชสมบัติให้กับราชวงศ์สุพรรณภูมิ เรื่องราวในวัยเด็กของพระนางนั้น ถูกบันทึกไว้ว่า ยามเมื่อพระนางประสูติได้เกิดแผ่นดินไหว จนทำให้ไฟไหม้บ้านเรือนเสียหายกว่า50หลัง แต่ในความอัปมงคลนั้น กลับมีความมหัศจรรย์ได้กำเนิดในเรือนกายของพระนาง อย่างที่หญิงอื่นไม่มี สิ่งนั้นก็คือ กลิ่นกายอันหอมหวนของพระนาง ทำให้ชายใดที่ใกล้ชิด ไม่อาจยับยั้งอารมณ์กามพิศวาสไว้ได้ กล่าวกันว่า เมื่อครั้งอายุได้3 เดือน มีผึ้งแมลงชันโรงแมลงวัน มารุมตอมเครื่องเพศของพระนาง เนื่องจากมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ เมื่อพระนางเข้าสู่ช่วงดารุณีแรกรุ่น กลิ่นกายของพระนางก็มีกลิ่นหอมรันจวนยั่วยวนผู้ชายที่เข้าใกล้ ความงามของนางก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นทุกวัน และยังเป็นเลิศกว่าหญิงทั้งหลาย มากกว่านั้น ยังมีเชื้อสายราชนิกูลจากราชวงศ์อู่ทอง ทำให้พระนางได้เป็นหนึ่งในสี่พระชายาของพระเจ้าชัยราชาธิราช จากหนังสือกฎหมายตราสามดวง ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติหลายสมัยเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั้น คำว่าศรีสุดาจันทร์นั้น ไม่ใช่ชื่อจริงของพระนาง แต่เป็นตำแหน่งทั้งสี่ของพระชายา ได้แก่ศรีจุฬาลักษณ์ อินทรเทวี อินทรสุเรนทร์ และศรีสุดาจันทร์ หากพระสนมเอกนางใดได้ให้ประสูติพระราชโอรส ที่จะได้เสวยราชเป็นกษัตริย์แล้ว พระชายาองค์นั้น ก็จะได้รับการยกฐานะขึ้นสูงกว่าพระชายาองค์อื่นๆเป็นแม่หยัวหรือแม่อยู่หัว มีอำนาจคุมฝ่ายในได้ทั้งหมด ไม่นานนัก พระชายาศรีสุดาจันทร์ ก็ได้ให้ประสูติพระยอดฟ้า ราชโอรสในพระเจ้าชัยราชาธิราช พระนางจึงได้เลื่อนยศขึ้นเป็นแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ แต่บางที่ก็บันทึกไว้ว่า พระยอดฟ้าเป็นพระราชโอรสที่เกิดกับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ที่สิ้นพระชนม์หลังมีพระประสูติการ พระชายาศรีสุดาจันทร์ จึงเป็นผู้ดูแลพระยอดฟ้า เมื่อแม่หยัวศรีสุดาจันทร์มีอำนาจในมือ ก็เริ่มวางแผนกอบกู้ราชวงศ์อู่ทอง ตามคำสั่งเสียที่สมเด็จพระเจ้ารามราชาพระราชบิดาได้ฝากฝังไว้ ในช่วงนั้น เกิดกบฏตามหัวเมืองอยู่เป็นระยะ พระเจ้าชัยราชาธิราช ต้องออกไปปราบกบฏ ทำให้แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ซึ่งขณะนั้น ได้ให้ประสูติพระศรีสินพระราชโอรสองค์ที่สอง ส่งผลให้อำนาจของพระนางมีมาก จนไม่มีใครกล้าขัดขวาง การแทรกแซงการว่าราชการในท้องพระโรง จากเอกสารของวันวลิตฮอลันดาบันทึกไว้ว่า เมื่อครั้งพระเจ้าชัยราชาธิราช ยกทัพหลวงกลับมาจากการปราบกบฏเมืองเชียงใหม่ พอมาถึงพระนครศรีอยุธยา ก็ทรงล้มป่วยและสวรรคตในเวลาต่อมา แต่หากอ้างอิงจากเรื่องสุริโยไทยปี 2544 และเอกสารปินโตโปรตุเกสได้กล่าวไว้ว่า แม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้ลอบปลงพระชนสมเด็จพระชัยราชาธิราช โดยการใส่ยาพิษในน้ำนมที่นำมาถวาย หลังจากนั้น5 วัน สมเด็จพระชัยราชาธิราชก็สวรรคต จากนั้นพระยอดฟ้าพระราชโอรสองค์โต ซึ่งมีพระชนมายุเพียง11 พรรษา ได้ถูกสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ โดยมีแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการแทน พระนางได้ถูกแต่งตั้งพระยศเป็น นางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ ทำให้พระนาง กลายเป็นสตรีเพียงหนึ่งเดียว ที่มีตำแหน่งเทียบเท่ากษัตริย์ และเป็นสตรีที่มีอำนาจสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เมื่อพระนางได้ขึ้นนั่งบัลลังก์ว่าราชการ ก็เกิดมีกระแสต่อต้านจากขุนนางบางส่วน ในบันทึกต่างบอกเล่าไปในแนวทางเดียวกันว่า พระนางปกครองด้วยความเผด็จการ มีการซื้อตัวขุนนาง โยกย้ายตำแหน่งให้คนที่สนับสนุน และยังมีการลอบสังหารผู้ที่ต่อต้านอีกด้วย ในสมัยนั้น การที่สตรีจะขึ้นมามีอำนาจเหนือบุรุษ ย่อมเกิดการต่อต้านอย่างมาก แต่พระนางก็สามารถปกครองบ้านเมืองได้เกือบ3 ปีเลยทีเดียว ในเรื่องคบชู้กับพันบุตรศรีเทพหรือขุนวรวงศาธิราช กับการกอบกู้เชื้อสายราชวงศ์อู่ทองนั้น ผมขอเริ่มที่ประวัติขุนวรวงศาธิราชก่อนครับ ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา โดยเยเรเมียสฟานฟลีตได้บันทึกไว้ว่า ขุนวรวงศาธิราชนั้น มีตำแหน่งเป็นพันบุตรศรีเทพ ผู้เฝ้าหอพระข้างหน้า มีหน้าที่เป็นผู้กระทำพิธีการต่างๆ รวมถึงขับเสภากล่อมสมเด็จพระชัยราชาธิราชให้บรรทมด้วย จึงสามารถเข้านอกออกในเขตพระราชฐานยามค่ำคืนได้ อีกทั้งยังมีเชื้อสายสืบทอดมาจากเจ้าเมืองศรีเทพ อันเป็นเมืองลูกหลวงสมัยราชวงศ์อู่ทอง ความที่พันบุตรศรีเทพสามารถเข้านอกออกในเขตพระราชฐานส่วนในได้ตลอด ทั้งยังมีสายเลือดราชวงศ์อู่ทอง ทำให้แม่หยัวศรีสุดาจันทร์กับพันบุตรศรีเทพ ได้พบหน้ากันบ่อยครั้ง แต่ในขณะนั้น ทั้งสองพระองค์เกิดความรักเสน่หาต่อกันหรือไม่ ในส่วนนี้ไม่ได้มีบันทึกไว้ครับ หลังจากที่แม่หยัวศรีสุดาจันทร์มีอำนาจเทียบเท่ากษัตริย์ พระนางก็หาได้ลืมแผนการกอบกู้ราชวงศ์อู่ทอง จากที่พระบิดาได้สั่งเสียไว้ วันหนึ่ง พระนางได้เสด็จไปพระที่นั่งพิมานรัตยาหอพระข้างหน้า ทอดพระเนตรเห็นพันบุตรศรีเทพ จึงสั่งให้สาวใช้เอาเมี่ยงหมากห่อผ้าไปพระราชทานให้ พันบุตรศรีเทพจึงเอาดอกจำปาให้สาวใช้นำกลับไปถวายแด่แม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นการตอบรับรัก เมื่อเป็นเช่นนั้น พระนางได้ให้พญาราชภักดี เลื่อนยศพันบุตรศรีเทพเป็นขุนชินราช ผู้รักษาหอพระข้างใน เพื่อจะได้ลอบเล่นชู้กันอย่างสะดวก ในปีพุทธศักราช 2091 หัวเมืองฝ่ายเหนือเกิดการแข็งขืน ประกอบกับนางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ ส่งตั้งพระครรภ์ใหม่กับขุนชินราช จึงออกราชโองการแต่งตั้งให้ขุนชินราชอวยยศเป็นขุนวรวงศาธิราช ว่าราชการแผ่นดิน จนกว่าพระยอดฟ้าจะทรงเจริญพระชนมายุ แต่กษัตริย์พระองค์ใหม่นี้ กลับไม่เป็นที่ยอมรับของเหล่าขุนนางในวัง ขุนนางหลายคนเลือกที่จะให้การสนับสนุนพระยอดฟ้าอย่างเต็มตัว ทำให้ราชบัลลังก์เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ในช่วงนั้นมีบันทึกไว้ว่า แม่หยัวศรีสุดาจันทร์และพระสวามี ได้มีคำสั่งการลอบสังหารผู้ที่ต่อต้าน จนพระเทียนราชา พระอนุชาในพระชัยราชาอดีตกษัตริย์ ต้องหนีออกผนวด เพื่อให้สายเลือดของราชวงศ์อู่ทองมั่นคง ขุนวรวงศาธิราช จึงได้คิดการกับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ นำพระยอดฟ้า ซึ่งเป็นพระโอรสองค์โต ที่รั้งตำแหน่งกษัตริย์ไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญา เมื่อบัลลังก์ว่างลง นางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ จึงทำพิธีราชาภิเษกขุนวรวงศาธิราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใหม่ นามว่าเจ้าพิภพกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา แล้วมีคำสั่งลับให้ลอบสังหารขุนนางที่แข็งขืนไปเป็นจำนวนมาก จนขุนนางที่อยู่ภายในวัง ไม่กล้าขัดพระราชอำนาจ การครองราชย์ของขุนวรวงศาธิราชนั้น ไม่เป็นที่เห็นชอบของขุนนางในราชสำนักเป็นอย่างมาก ขุนนางที่ไม่เลือกฝ่าย ไม่สามารถที่จะวางเฉยกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป แผนการโค่นราชบัลลังก์ ที่นำโดยขุนพิเรนทรเทพเจ้านายเชื้อสายราชวงศ์พระร่วง ขุนอินทรเทพ หมื่นราชเสน่หา และหลวงศรียศบ้านลานตากฟ้า ได้เกิดขึ้นประมาณ40กว่าวันในการครองราชย์ ในที่สุด โอกาสในการลอบปลงพระชนก็มาถึง เมื่อกรมการเมืองลพบุรี ออกอุบายกราบทูลขุนวรวงศาธิราชว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่งที่ลพบุรี ช้างเผือกนั้นเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของกษัตริย์ ถ้าขุนวรวงศาธิราชของช้างเชือกนี้ได้ ไพร่ฟ้าและขุนนางก็จะให้การยอมรับพระองค์มากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ขุนวรวงศาธิราชแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ บุตรีที่เพิ่งให้ประสูติ และพระศรีสิน จึงประทับนั่งเรือพระที่นั่งไปยังเมืองลพบุรี แต่ยังไม่ทันได้ออกจากตัวเมืองไกลนัก ขุนพิเรนทรเทพก็สั่งให้ทหารใช้ปืนยาวเข้าโจมตีขบวนเรือพระที่นั่งทันที หลังจากที่ขุนวรวงศาธิราชและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์สวรรคตแล้ว พระบรมศพนั้น ถูกนำไปเสียบหัวประจานไว้ที่วัดแรง ส่วนร่างนั้นถูกโยนให้สุนัขกิน จากนั้นขุนพิเรนทรเทพและพวก จึงไปเชิญพระเทียนราชาที่ทรงผนวดอยู่ ให้เข้ารับพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใหม่ นามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เรื่องราวการขึ้นครองราชย์ของนางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์นั้น เป็นหนึ่งในเรื่องราวสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา ว่าพระนางเป็นสตรีที่มีสถานะเทียบเท่ากษัตริย์ แม้แต่พงศาวดารพม่าฉบับมหาราชวงศ์องค์อุกลา หรือมหาราชวงศ์ฉบับหอแก้ว ต่างก็ไม่ลำดับพระนามของขุนวรวงศาธิราชว่าเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา แต่กลับกล่าวถึงพระนามของนางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ไว้แทน ก่อนจะจบคลิป เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และตอนต่อไปจะเป็นประวัติความเป็นมาของพระชัยราชา ขุนวรวงศาธิราช ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ